สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปชม ศาลเจ้ายูโทคุอินารินะครับซึ่งอยู่เมืองซากะนะครับ เป็น ศาลเจ้าที่มีชื่อเสียงและก็โด่งดังสำหรับหมู่คนไทยเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ถ่ายทำ ละครไทยนะครับเรื่องกลคิโมโนนะครับ นี่ก็ ผมเดินทางจากเมืองฟุกุโอกะนะครับ สถานที่แห่งนี้ห่างจากเมืองฟุกุโอกะมาประมาณ 88 กิโลเมตรนะครับนี่ถึงแล้วนะครับ ก่อนจะถึงศาลเจ้าก็ ข้ามคลองหรือว่าเป็นแม่น้ำเล็กๆเข้ามานะ สะอาดมากนะครับไม่มีขยะเลยฮะไม่มีขยะเลย ผมมาเที่ยวช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะครับ ต้นเดือนธันวาครับ นี่คือแผนที่ มีทั้งเป็นภาษาญี่ปุ่นภาษาอังกฤษนะครับ ศาลเจ้าแห่งนี้นะครับเป็น1ใน3ของศาลเจ้าที่ใหญ่ที่สุด ของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ศาลเจ้าที่ มีชื่อเสียง ที่สุดในประเทศญี่ปุ่นมี3แห่งด้วยกันนะครับ อันดับแรกก็คือฟูชิมินะครับฟูชิมิอินาริอยู่ที่จังหวัด เกียวโตนะครับ แล้วก็อันดับที่2มันจะบอกว่าอันดับ2ก็ไม่ได้นะฮะมันมี3อันนี่ที่ แล้วแต่คนชอบนะครับอันดับ2อันที่2ก็คือ คาซามะอินารินะครับอยู่ที่อิบารากิเค็งนะครับอยู่เมืองอิบารากิ แล้วก็อันดับ3ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับศาลเจ้ายูโทคุอินารินี่นะครับ ศาลเจ้าแห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อปี ไม่รู้ว่าปีไหนแน่ๆนะผม ไม่ทราบแน่นอนนะครับแต่รู้ว่าสร้างในสมัยเอโดะนะครับเอโดจิไดนะครับ เป็นศาลเจ้าที่สร้างขึ้นประจำตระกูลนาเบชิมะนะครับ เป็นซามูไรประจำเมืองเป็นเจ้าเมืองนะครับเป็นเจ้าเมืองซากะนะครับ เพื่อนๆถ้าอยากจะรู้ว่าอินาริคืออะไรคืออินาริก็คือ เหมือนกับ หมาจิ้งจอก สุนัขจิ้งจอกนะครับอินาริเนี่ย เดินขึ้นมาถึงข้างบนนะครับ ถ้าไม่ใช้ลิฟต์เดินด้วยเท้านี่ เหนื่อยแย่เหมือนกันนะครับ แต่ พอมาถึงข้างบนแล้วก็จะเห็นวิวสวยงามมากๆนะครับ ดูรอบๆนะจะเห็นใบไม้สีเหลืองสีแดงนะครับ มันเป็นบรรยากาศที่สวยมากๆครับ สำหรับเพื่อนๆที่เคยมาเที่ยวญี่ปุ่นหรือว่าศึกษาเกี่ยวกับวัฒนธรรมของญี่ปุ่นนะครับ จะรู้ว่า ประเทศญี่ปุ่นนั้นมีเทพเจ้าเยอะเยอะมากๆนะครับ มีเทพเจ้างู มีเทพเจ้ากบ มีเทพเจ้า กระต่าย ที่นี่ก็เหมือนกับ Yutoku Inari อินาริก็คือเหมือนกับ เทพเจ้าหมาจิ้งจอกอย่างนี้นะครับ ผมมาถ่ายในช่วงใกล้จะค่ำนะครับ ประมาณเกือบจะ5 โมงเย็นนะฮะ สวยมากๆเลยนะครับ เห็นไหม อยากให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ อยากให้เพื่อนๆได้ชมไปเรื่อยๆนะครับ ชมวิวไปครับ เดินชมจนขาลากแล้วครับ ทีนี้ต้องเดินลงแล้วก็จะได้เดินทางกลับแล้วครับ นี่เห็นภาพตรงนี้แล้วรู้สึกประทับใจมากๆนะครับ คือเห็นบ้านเมืองเขาไม่มีขยะครับ มีคลองไม่มีขยะ ถึงแม้ไม่มีน้ำแต่ก็ไม่มีขยะนะครับ สวยจริงๆครับ นี่เดินออกจากศาลเจ้าก็จะไปที่จอดรถนะครับ ที่จอดรถตรงนี้ก็จอดฟรีนะครับ ช่วงขากลับก็อยากจะให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศ ดูสภาพถนนหนทางบ้านเมืองของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็จะมีทั้งเป็น ไร่นา และก็เป็นภูเขานะครับ สองข้างทาง ก็ดูสวยงามดีนะครับ นี่คือ สภาพบ้านเมืองของประเทศญี่ปุ่นแท้ๆนะครับ ช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะครับ สวยจริงๆครับ นี่วันนั้นที่ไปนะ สภาพอากาศท้องฟ้าแจ่มใสดีมากๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโออย่างนี้นะครับ ช่วยกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ หรือว่าเพื่อนจาก Facebook อยากรู้เกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นนะครับ กดติดตามได้ที่พ่อบ้านญี่ปุ่นนะครับเพจแฟนเพจพ่อบ้านญี่ปุ่นครับ ผมจะนำเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นมาฝากนะครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ